โอ้ พอลอตเตอรี่กันแม่นเออเอาเนี่ยอยู่สารคามเนี่ยปรากฏที่ไปบ่
ช่วงนี้
เขาก็สามารถที่จะเนี้ยจากคนโตป่ะ
กำลังกินข้าวนะครับ
เห็นปะ ลบขึ้นกันเลยครับ สามารถเป็นตัวแทนนะ
ตอนนี้กำลัง กินข้าวครับ พี่น้อง
กินให้อิ่มเด้อ
ไปทางไกลกินให้ยิ้มโอ้ยยูทูบเบอร์
กินให้อิ่มเด้อจ้า
โอ้ดังในช่องเราคนติดตาม
ร้านนี้จะบอกว่า
อ่าโปรโมทให้แม่นะ
ชอช้างการันตีนะคะ
คนติดคนติดตามหลายล้านนี่เนี่ย
หลายล้านหลายล้าน
ชอช้างการันตีนะคะ
ครับผมโอ้โห
มากินประจำค่ะ
หลายล้านนี่คือคนกินข้าวเนี่ยหลายล้านเลย
ตอนแรก ตอนแรกเอ่อจะจอดโชเฟอร์ไม่รู้ไงคะจะจอดร้านนู้นก็เลยบอกไป ไป
ร้านสองร้านสอง
ต้องมาร้านสองเท่านั้น
ร้านสวนคุณปุ้ย
แซ่บแซ่บแซ่บ
เพราะว่าร้านแรกเด็กบ่อยู่ จ้า
โอ้แม่เรา
เอาซ่อนซ่อนซ่อมเบิดไหมครับ
ร้านสอง ไม่ได้เสียมาสร้างสอบไม่ค่อยแน่เซ็ตร้านสอบไม่มี น้องตายไปเล่นไหนวันนี้
วันนี้ไปเล่นชลบุรี
เอาสวัสดีครับกำลังกินข้าวครับ ไอ้เป็นไง
ฝากนะครับร้าน บัลลี่ครับ
มาลีครับ
บุฟเฟ่ เห็นนี่ทีนี้ สิบล้อจอหลายๆแล้วแม่นแล้วครับ อาหารถูกปากรสชาติอร่อยอาหารสะอาดครับ
เดี๋ยวเราติดตามช่วงต่อไปนะครับ หลังจากกินข้าวแล้ว